ข้าคือ Servant มีนามว่า Saber ข้ามาตามคำเรียกของท่าน ข้าขอถามท่าน ท่านคือ master ของข้าใช่หรือไม่ Saber คือหนึ่งในตัวละครหลักของ Fate Zero และเป็นหนึ่งใน3ตัวละครหญิงหลักใน Fate Stay Night เธอคือ Servant คลาส Saber ของเอมิยะคุรุสึงุในสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่ 4 และเอมิยะชิโร่ในสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่ 5 เธอเป็น Servant ของนอร์มากูเซโรซึ่งถูกสิงโดยมานากะไซโจในสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ของ Fate Labyrinth และก็ยังเป็นหนึ่งในเหล่า Servant ของตัวละครหลักในเกม Fate Grand Order ชื่อเต็มของเธอก็คือ Arthoria pendragon ซึ่งต้นแบบของตัวละครเธอนั้นมีแรงบันดาลใจมาจากตำนานของกษัตริย์อาเธอร์ อาโทเรียเป็นลูกสาวของกษัตริย์ยูเทอร์เพนดากอนแห่งอังกฤษและพระนางอีเกน ดัชเชสแห่งคอร์นวอลล์ ด้วยตามการทำนายชะตากรรมของเธอแล้วยูเทอร์ได้ตระหนักว่าเธอนั้นไม่เหมาะสมที่จะได้รับสิทธิ์ในการครอบครองบัลลังก์เขาจึงไม่บอกกับใครเกี่ยวกับการเกิดของเธอและเพศของเธอ พร้อมกับมอบเธอให้กับเมอร์ลินให้ไปมอบให้กับเซอร์เอกเตอร์นักรบผู้ที่ให้การเลี้ยงดูเธอในฐานะของบุตรชายบุญธรรม เมื่อกษัตริย์ยูเทอร์สวรรคตบัลลังก์ก็ได้ไร้ผู้สืบทอดอังกฤษในสมัยนั้นจึงตกอยู่ภายใต้การปกครองของพวกแซกซอน ต่อมาเมื่ออาโทเรียอายุ 15 ปีเมอร์ลินก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าเธอและได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เธอได้ฟังว่าหากเธอเป็นผู้ที่ดึงดาบคาลิเบิร์นที่ปักอยู่ที่แท่นหินแห่งนั้นได้ชาวอังกฤษทุกคนจะยกย่องเธอให้เป็นกษัตริย์องค์ต่อไป แต่อย่างไรก็ตามการที่ใครจะดึงดาบเล่มนั้นขึ้นมาผู้นั้นจะต้องยอมรับในสิ่งต่างๆที่หนักหนาสาหัสที่จะท้าโถมเข้ามา ในฐานะของกษัตริย์ และอาโทเรียจะต้องรับผิดชอบที่จะต้องปกป้องประชาชนเหล่านั้นด้วย เมื่อปราศจากความลังเลและความกังขาในเรื่องเพศของตนแล้วเธอก็ได้เลือกที่จะดึงดาบเล่มนั้นขึ้นมาและขึ้นเป็นผู้นำแห่งอังกฤษอาโทเรียได้ปกครองบริเตนซึ่งปราสาทของเธอนั้นอยู่ที่กรุงคาเมลอตและได้รับการยกย่องสรรเสริญจากประชาชนของเธอเป็นอย่างมาก เธอได้รับการสั่งสอนจากเมอร์ลินและได้รับความช่วยเหลือต่างๆนานาจากอัศวินโต๊ะกลมซึ่งเธอก็ได้ทำให้อังกฤษในสมัยนั้นอยู่ในยุคที่เฟื่องฟูที่สุดและสงบสุขที่สุดนั่นเอง ต่อมาดาบคาลิเบิร์นของเธอก็ถูกทำลายลง แต่เธอก็ได้รับดาบเล่มใหม่ชื่อว่าเอ็กคาลิเบิร์นและอวารอนซึ่งเป็นฝักดาบ ซึ่งได้รับมาจากวีเวียนซึ่งอานุภาพของอวารอนนั้นยามที่มันอยู่ในร่างกายของเธออาทูเรียจะไม่แก่และเป็นอมตะในสงครามเลยทีเดียวอายุของเธอจึงถูกหยุดลง ตลอดรัชสมัยของเธอ Arthoria ได้พบกับสิ่งเลวร้ายและความรุนแรงมาโดยตลอดจึงทำให้เธอได้ละทิ้งอารมณ์ต่างๆและความรู้สึกของเธอไปเพื่อความสงบสุขของบริเตน การนั้นการกระทำของเธอหลายๆอย่างนั้นยังส่งผลให้ความเมตตากรุณาของเธอนั้นลดลงอีกด้วย ฝักดาบของอวารอนนั้นได้ถูกขโมยไปในระหว่างที่เธอออกไปรบอยู่รอบๆเขตแดนประเทศของเธอในขณะที่เธอได้กลับเข้ามาในเมืองเธอได้พบว่าบริเตนนั้นได้ถูกแบ่งแยกโดยสงครามกลางเมือง ถึงแม้ว่าเธอจะพยายามจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรแต่แล้วเธอก็ได้รับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสจากนักรบที่ทรยศเธอ เซอร์มอร์เดตซึ่งเป็นมนุษย์เทียมที่เกิดจากเลือดของเธอเองในระหว่างการต่อสู้ที่เคมรันร่างที่อ่อนแอของเธอได้ถูกช่วยเหลือมาไว้ที่เกาะศักดิ์สิทธิ์โดยมอร์แกน เลอเฟและเซอร์บริเวีย Arthoria ได้สั่งให้เบริเวียนำดาบเอ็กคาลิเบอร์ไปคืนแก่วิเวียนที่ทะเลสาบในขณะที่สติของเธอเริ่มที่จะเลื่อนลอยนั้นเธอได้ค้นพบว่าตัวเองนั้นได้เลือกทางเดินผิดมาตลอดชีวิตที่ยอมรับตัวเองในฐานะของกษัตริย์ก่อนที่เธอจะสิ้นใจเธอได้อ้อนวอนต่อโลกในการที่เธอจะขอเป็นวิญญาณวีรชนเพื่อที่จะได้บรรลุในสิ่งที่เธอต้องการนั่นคือการที่เธอจะกลับมาเปลี่ยนแปลงอดีตของเธอคือการที่เธอจะไม่ดึงดาบเล่มนั้นขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนอื่นที่เหมาะสมต่อการเป็นผู้นำของบริเตนมากกว่าเธอได้เข้ามาปกครองบริเตนแทนที่เธอ ความสามารถของ Saber ความต้านทานเวทมนต์ระดับ A ความสามารถในการต่อต้านหรือทำให้ผลกระทบที่ได้รับจากเวทมนต์จากคู่ต่อสู้นั้นน้อยลงหรือไร้ผลไปเลย สำหรับ Saber แล้วเวทมนต์ที่มีระดับต่ำกว่า A จะไม่สามารถก่อให้เกิดผลกระทบอะไรกับเธอได้เลยซึ่งหมายความว่าศาสตร์เวทของยุคปัจจุบันจะไม่สามารถทำพยันอันตรายกับเธอได้เลย ควบคุมระดับ B ขั้นสูง ความสามารถในการควบคุมสัตว์หรือขับขี่จักรกลต่างๆไว้เป็นพาหนะซึ่งเธอสามารถควบคุมสัตว์ได้หลากหลายชนิดเว้นแต่สัตว์เหล่านั้นเป็นระดับอสูรปีศาจหรืออสูรศักดิ์สิทธิ์แต่ก็ยังสามารถขับขี่ยานพาหนะได้ทุกอย่างอีกด้วยจะพบได้ใน Fate Zero ที่เธอใช้ความสามารถนี้ในการควบคุมเครื่องบินขนาดเล็กหรือยามาฮ่า VMAX ในเนื้อเรื่อง สัญชาตญาณระดับ A ความสามารถในการควบคุมความรู้สึกให้รู้สึกถึงการทำให้ตัวเองอยู่ในสภาวะที่ดีที่สุดในการต่อสู้คล้ายกับสัมผัสที่ 6 ที่เหมือนกับการคาดการณ์ล่วงหน้าและยังช่วยเสริมในการมองเห็นและการได้ยินอีกด้วย ซึ่งความสามารถนี้ในระดับ A จะอยู่ในขั้นที่คาดเดาอนาคตได้ ปลดปล่อยมานาระดับ A ความสามารถในการถ่ายทอดพลังเวทเข้าสู่ร่างกายและอาวุธที่ใช้อย่างต่อเนื่องซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้ให้กับผู้ใช้ กล่าวอย่างง่ายก็คือเหมือนกับการเร่งพลังเวทนั่นเอง ซึ่งเธอก็ได้ใช้พลังเวทเหล่านี้ในการเสริมประสิทธิภาพให้กับทักษะการใช้ดาบต่อสู้และในการเคลื่อนไหวของเธอ เพราะด้วยพลังเวทเหล่านี้จึงทำให้เธอสามารถต่อกรกับ Berserker ได้ ถึงแม้ว่าร่างกายของเธอจะเป็นหญิง และขนาดตัวของเธอจะเล็กกว่าก็ตาม และอาวุธที่สามารถรองรับพลังเวทเหล่านี้ได้นั้นจำเป็นจะต้องเป็นอาวุธที่ได้รับการคุ้มครองจากพลังศักดิ์สิทธิ์มิฉะนั้นอาวุธธรรมดาจะไม่สามารถรองรับพลังเวทเหล่านั้นได้เลย และพังไปในที่สุด คาริสมาระดับ B พรสวรรค์ในการควบคุมกองทหาร ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับกองกำลังรบในการต่อสู้ และพรสวรรค์นี้ยังเป็นสิ่งที่หาได้ยาก ถึงแม้จะมีอยู่ในแค่ระดับ B แต่ก็เพียงพอสำหรับการเป็นผู้นำประเทศได้ Noble Phantasm ซาตาเวทแห่งตำนาน ม่านอากาศซ่อนเลน Invisible Air เขตแดนแห่งราชันวายุ ระดับ 4 ประเภทต่อต้านศัตรู ซาตานี้นั้นสามารถสรุปได้ว่าเป็นฝักดาบแห่งสายลมที่คุมเอ็กคาลิเบอร์เอาไว้เพื่อมาให้เหล่า master หรือ servant คนอื่นๆล่วงรู้ถึงดาบศักดิ์สิทธิ์ที่มองก็รู้เลยว่าเป็นของกษัตริย์อาเธอร์ผู้โด่งดัง และเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเธอ ลักษณะของมันโดยตรงก็คือเขตแดนเวทและมีความใกล้เคียงกับซาตาเวทปัจจุบันมากกว่าซาตาแห่งตำนาน หลายคนสันนิษฐานว่าบุคคลที่สร้างมันขึ้นมา ก็คือพ่อมดเมอริน สายลมแรงดันสูงที่อยู่รอบๆ ใบดาบก็หักเหแสงโดยรอบๆทำให้คู่ต่อสู้นั้นไม่สามารถที่จะล่วงรู้ถึงลักษณะรูปแบบของดาบเธอได้เลย ถึงระดับที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออาวุธอะไร แต่ถ้าหากคู่ต่อสู้รู้แล้วว่ามันคืออะไร ก็ทำให้เป้าหมายในการปกปิดรูปร่างไร้ผลไปเลย มันยังช่วยเพิ่มความคมของเอ็กคาลิเบอร์ และ Saber ยังสามารถใช้มันก่อสร้างกำแพงลมที่ใหญ่มากพอที่จะปกปิดอาคารทั้งหลังได้อีกด้วย หลังจากที่เขตแดนเวทถูกปลดปล่อย วายุแรงดันสูงก็จะหมุนอยู่รอบๆตัวเธอ และยังสามารถปลดปล่อยมันเป็นการโจมตีที่รุนแรงในครั้งเดียว การโจมตีนั้นมีนามว่าการโจมตีแห่งสายลมก้อนแห่งราชันวายุ Strike Air เธอยังสามารถที่จะใช้มันเพื่อพุ่งตัวเองไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงถึง 3 เท่าของความเร็วปกติของเธอ เอ็กคาลิเบอร์ ดาบที่พันธสัญญาซึ่งชัยชนะ ระดับ A ขั้นสูง ประเภทต่อต้านปราการ ดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังที่สุด และเป็นศาสตราแห่งตำนาน ที่มีชื่อเสียงและพลังมากที่สุดของกษัตริย์อาเธอร์ มันคือศาสตราที่ถูกรังสรรค์โดยเทพเจ้าดีไวท์คอนสตัก หรือถ้าจะให้เจาะจงมากกว่านั้นก็คือศาสตราชิ้นสุดท้าย Last Phantasm หนึ่งในอาวุธขั้นสุดยอดที่ถูกสร้างขึ้นโดยเทพเจ้า หรือถ้าตามเคสนี้ก็คือสร้างขึ้นจากการตกผลึกของความหวังของหมู่มนุษย์เอาไว้ ในการต่อสู้นั้นมันคือดาบที่จะแปรผันพลังเวททั้งหมดของอาทูเรีย ให้กลายเป็นแสงและปลดปล่อยออกมาจากดาบ เป็นคลื่นพลังงานที่มีพลังทำลายมหาศาล มีเพียงแค่คลื่นตรงปลายดาบเท่านั้นที่สร้างความเสียหาย และลำแสงส่วนที่เหลือคือการเคลื่อนย้ายของทุกสิ่งทุกอย่างที่มันทำลายลง มีหลายคนคิดว่า Excalibur นั้นต้องการเวลาในการใช้การโจมตี แต่ว่ามันไม่ใช่ความจริงเลยแม้แต่น้อย ซึ่งพิสูจน์ได้ จากที่ Saber ใช้มันภายในไม่กี่วินาทีตอนที่สู้กับไรเดอร์ หลังจากที่สูญเสียคาลิเบิร์นไป Saber ก็ได้รับดาบเล่มนี้มาจากสตรีแห่งทะเลสาบ ซึ่งเธออนุญาตให้ Saber ใช้ดาบเล่มนี้ได้ตลอดอายุขัยของเธอ มันเป็นหนึ่งในซาตาแห่งตำนานที่ทรงพลังที่สุดที่ไม่อาจพบเจอได้ในผลงานของมนุษย์ทั่วไป ตัวอักษรบนดาบนั้นเป็นภาษาโบราณของเหล่าพรายที่สาบสูญ ตัวดาบเอ็กคาลิเบอร์นั้นได้รับพรที่แข็งแกร่ง และจะคมกล้าตลอดเวลา แต่โดยปกติแล้ว Saber จะใช้มันอาการซ่อนเร้นปกปิดไว้เพื่ออำพรางรูปร่างที่แท้จริงของมันเอาไว้ ไม่ให้คู่ต่อสู้สังเกตได้โดยง่าย ซาตานี้มาจากชื่อดาบในตำนานของกษัตริย์อาเธอร์ ที่ได้รับมาจากวิเวียน อวารอน สวงสวรรค์อันห่างไกลจากทุกสิ่งทั้งปวง ระดับ EX ประเภทบาเลีย ฝักดาบที่แท้จริงของเอ็กคาลิเบอร์และเป็นซาตานที่ถูกรังสรรค์โดยเทพเจ้าดีไวคอนสตักเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ใช้งานก็ตาม อวารอนก็ยังคงสามารถมอบความเป็นอมตะให้แก่ผู้ใช้ได้ และฟื้นฟูร่างกายให้กับผู้ใช้ได้ตลอดเวลา ผู้ใช้นั้นจะไม่มีวันแก่ลง และยังสามารถฟื้นฟูตนเองจากที่ทำลายเนื้อตัวเกือบทั้งหมดรวมถึงหัวใจได้อีกด้วย ถึงแม้ว่ามันจะไม่สามารถฟื้นฟูสมองได้ก็ตาม แต่จริงๆแล้วนั้นความสามารถที่แท้จริงของอวารอนก็คือ การป้องกันที่ไร้เทียมทาน เมื่อเรียกใช้แล้วมันจะปกป้องอาร์ทูเรียในอวารอน ดินแดนแห่งเหล่าภูตพราย และเป็นสวรรค์ที่ไม่มีวันเอื้อมไปถึงเธอได้ ตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่อย่างสมบูรณ์ มันคือพลังป้องกันอันเป็นที่สุดของโลกที่เหนือไปกว่าการสกัดกั้นหรือการสะท้อนการโจมตีกลับ แต่จะปลีกตัวผู้ใช้ไปยังอีกมิติหนึ่งที่แยกจากโลกของเราโดยสมบูรณ์ เมื่อเรียกใช้แล้ว มันจะแตกตัวเองเป็นอนุเวทนับไม่ถ้วนในอากาศ และคุมตัวผู้ใช้เพื่อเป็นปราการที่ขยับได้ ที่ปิดกั้นการแทรกแซงทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพ ทางเวทมนต์ และทางจิตใจ หรือแม้แต่ทางโลกคู่ขนาน ไปจนถึงมิติที่ 6 เลยทีเดียว ขออธิบายอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าจักรวาลที่เราอยู่ณตอนนี้คือมิติที่ 3 และการไหลของเวลาก็คือมิติที่ 4 เพราะฉะนั้นอวารอนสามารถป้องกันการโจมตีมิติเวลาได้ทั้งหมดยกเว้นว่ามันจะทะลุมิติที่ 6 ไปได้นั่นเอง ได้ว่าซานตาในตำนานชิ้นนี้ อยู่ในระดับเดียวกับเวทมนต์ที่แท้จริง True Magic และแม้แต่มหาเวททั้ง5 Five Magic ก็ยังไม่อาจที่จะทะลุผ่านการป้องกันนี้ไปได้